ครับขออนุญาตภาคบรรยายนะครับโดยกระผมเองนะครับเป็นครูวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ อันดับแรกนะครับนี่ตัวแรกเลยองค์แรกเลยก็คือนางสุพรรณมัจฉาครับ อากัปกิริยาตอนนี้ก็คือกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำนะครับหนีหนุมานเพราะเจอแล้วหนุมานเจอตัวเขาแล้วนะครับ ต้องหาที่แอบแล้ว การแสดงโขนนะครับก็จะไม่ภาคใต้ก็จะไม่ค่อยนิยม แล้วก็ไม่ค่อยได้มักเห็นกัน ทั่วไปนะครับนอกจาก งานที่ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ มารับชมใกล้ๆได้นะครับ อ้าวหนุมานมาแล้วเหรอ อ่ะ ลองแหวกหาดูสิ อ่ะขอเรียนแจ้งให้ทราบก่อนนะครับปกติการแสดงโขนจะไม่มีภาพบรรยายแบบนี้นะครับแต่ว่าเพื่ออรรถรสในการรับชมและก็เข้าใจง่ายนะครับ แล่งตายว่านาเข้าใจว่าเหลา เอา อ่ะ มหาสมุทรกว้างใหญ่นะครับลองจินตนาการลองนึกภาพตามเลยนะครับมหาสมุทรมันกว้างนะครับ มองไม่เห็นกัน มีไหม มีไหมหนุมาน ไม่มีเหรอ ไม่มีโอเคครับต่อไปนะ จับ ฆ่าให้ตายยังไม่เห็นนางใช่ไหมล่ะที่บอกว่าจะกลับฆ่าให้ตายอ่ะ แหวกอ๋อมีก้อนหินอ๋อก้อนหินกั้นอยู่นี่เอง มองไม่เห็นจริงเหรอ หาไม่เจอเหรอ อ่ะแหวกแหวกหาแหวกแหวกแหวกเจอไหมเจอไหมเจอแล้วนี่แน่ อ่ะ เฮ้ย เรา ไม่ จับ เจ้า มา มามา
ตัวข้า ไม่ไปเพคะ
ไม่ไปเหรอไม่ไปจริงนะเออเจอแน่อืมอืม อืม เอาละ เอาละไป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  หนีหนี ไปนะ หายไปไกลๆเลยหายไปไกลวิ่งไปไกลๆนู่นนู่นนู่นไปหาที่แอบ ไป หนุมานปูพรมหน่อยหนุมาน หนุมาน ไม่พูดหน่อย หาให้เจอนะคืนนี้จะหาเจอไหมนี่ อ้าวหาให้วันหนึ่งเลยให้คืนหนึ่งเลยเอาจนกว่าพระจะมาอ่ะหาเลยหาให้เจอ งานกว้างมากมั้ง หนุมานหนุมาน นู้นนู้นนู้นตรงนู้นนู้นนู้น นู้นนู้นแม่เขาเรียกแถวๆนู้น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 เสื้อขาวนู้นเต็มหมดเลยตรงนั้นน่ะ นู้น ไม่หิวไม่ต้องเข้าไปในครัวนะ พระอาจารย์บอกว่าไปหาในครัววะ เดินเอาเดินหาเจอไหมถามก็ที่ถามเนี่ยเจอไหม มีใครเจอบ้างไหมอ่ะ หามานนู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  เจอแล้วเสื้อขาวที่จริงใจ <laughs> หอมสักทีหอมสักทีหอมสักฟอดเร็วหอมสักฟอดเร็วหอมก่อน เอ๊ะก่อนเขาบ้างตาหอมเขาบ้างตา เพลินเลยนะเพลินเลยนะ เพลินเลยนะ ข้าวก็กินอิ่มแล้วนะ เจอ ยังไม่เจอพระมาแล้วมึง หนุมาน เอาหาเอาหาก่อน พระอาจารย์บอกว่าเราได้ <laughs> เออดูโอ้ยดู นางปลานางปลานางปลาว่ายได้นะนางปลาทำให้ก็ว่ายได้ มาถึงที่ เออ เอายังไง เจ็บคอมาแล้วนี่คุณภาค หนุมานเขาให้หานางปลาเนาะฮัลโหล หนุมาน วิ่งหาคู่รักเหมือนหนังอินเดียไปได้เนาะ หนุมานพระมาแล้ว หนุมานพระมาแล้ว หนุมานกลับบ้านได้ยังวะ หนุมานอยู่ไหนเอ่ย หนุมานพระมาแล้ว หนุมานพระมาแล้ว โอ้นางไปไม่ได้นางเป็นผู้หญิงแล้วแล้วดักเมืองสงวนตัวหนุมานมาได้แล้วฉันจะกลับเชียงใหม่แล้วเร็ว มาแล้วเจอไหม นี่หอมแก้มสักทีเดียวหอมก่อนหอมสักฟอด เออ ถ่ายรูปถ่ายรูปเออ จับแกหอมแก้มสักทีเดียว เออ หนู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 หนุมาน ให้โอกาสสุดท้าย อ้อมไปไกลเชียว หอมคุณยายสักทีหอมสักฟอดที อืม อ่า อ่ะหมดรอบแล้วนะ อ่ะ หมดรอบหรือยัง จะหาไม่เมียหาเมียต่อไหม หาต่อเลยนะโอ้ สบายใจแล้ว อ้อมหลังไปเออนุนุ ฝากเมียไว้ก่อนฝากเมียไว้ก่อน นุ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  มาเลยไป รอบเหมานะรอบเหมาวันนี้นะครับ นางเมื่อยังยืนได้นางยืนรอได้ เออน่าจะเอวเคล็ดและนางวันนี้
คนช่วยหนังนี่
8016 แม่ว่ายกลับไปก่อนก็ได้นะ ว่ายน้ำกลับบ้านไปก่อนก็ได้ไม่ต้องหาแล้ว อ่ะ หมดรอบเหมายัง อ่า อ่ะตั้งไว้เลย เล่นต่อบ้างเนาะ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่นี่นี่เอง หาเจอแล้วเหรอ เมื่อกี้สาบานว่าไม่เจอ ไม่เจอ โอเค อ๋อ ไม่ดังเหรอ ยังไม่เปิดเพลงนะ โอเค แป๊บนึง ปึ๊บ เดี๋ยว ไม่ดังนะ ต้องเงียบเนาะ โอเค ต่อเลย เดี๋ยว เจอแล้วเหรอ อ๋อโอเค โอเค ต่อเลย โอเค เล่นหางจับได้แล้ว อุ้ยเรารักเจ้าเหรอ รักเหรอ รักอ๋อ เรา ไม่ไปหรอกนะ ไปเถอะ เราอยากกลับบ้าน ไม่ไปเหรอ โกรธโกรธแล้ว วีบไปแล้วเอ้า จับสามจับสามไปเลย เออปึ๊บ ได้ไหมรอบนี้จับได้ไหม จับอยู่ไหม ปลามันมีเมือกเอา อันแน่ดีแล้วนี่นี่แม่มานี่มานี่ ไม่ไปไหนไม่ปล่อยไปไหน อ่ะขอเล่นหางสักทีหนึ่ง อ่า ได้เมียแล้วไป